นี่แป้งเจ้านะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนสมองสุบอนเด้อจ้า
ไปเด้อกิน
แล้วเขา
กินข้าวตำหุ่ง
มือเขามือเดียวกัน
ถ้าแม่ก็นั่งไปนั่นอีน้ำยอง งุบตีนสินดีๆได้อถ้าแม่
สบายดีป่ะลูก สบายดีเด้อพี่น้อง
มามา
เออ
สบายดีพี่น้อง
นี่พี่น้องมากินข้าวเด้อ
เป็นอะไรมึงนะกูกะ
น้องเดือน
มันก็กินเถอะอีกแน่
สบายดีปะลุงหน่อยกว่าลูก
น้องดี้จะไป
เบิ่แล้วหอยแล้วมันดีดอก
กินปลาลูกลูก
อ้าวยัง
ลูกอ่ะ
ปู แต่แก้ไม่ลูกล่ะเจ้าบ่กิน แกโยนลงเลย
อิหยังเบิ่งยังละสาว กิน เพชร
เบิ่งยังกูเพชรยำแหละ
โดย
น้องเดือนสบายดีปะลุงลูก กินตำหมักหุ่งพี่น้อง เบิ่งให้เบิ่งด้วย
หน้าตากับแป้ง
ป้าพี่น้อง กระปูกับแป้ง ที่ครับที่อันแม่น้องเดือนลงขี่ไปว่าไปหาอันกับกระแป้งคลองพี่น้อง เมื่อน้องเดือนน่ะบ่ได้ สาวเงินกับสาวมัดกับอัน ปลาซากแล้วก็แม่สาวมวยเนาะ
กองโงนลัง
อัน เองน่ะจนว่าพีชเลย
กองโงนลังมันบ่ได้กินนะ
เอื้อยสาวมวยพี่น้องเขาบอกพีช
คอยนะ
พากันไปหาแหละได้
เออหนังหอยนะยัง
เอาลูก
ไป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 
พอเด้อ
ไปเลย ไปก็ว่าอะไรไม่ใช่แต่มันใหม่ที่ล้างสิเด้อมันบ่พอกับกูขันลูกเอา
บอกป้าสยายบังละ พ่อลูกมาหนีบแล้วบัดนี้เพชร
พักมันนะ
ป้าพี่น้องเอ้ยแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง กินพร้อมหน้าพร้อมตาสดๆ
ตั้งหูนะ
อืมบ่าวควันไปใส่ว่าคือบ่เห็นเพิ่น
ก็ได้ลูกมันเบิดหมองแล้ว
โอ้ยไง บ่าวควันไปใส่
มันมาหาตัวหน่อยเงินไม่มีไข่
อืมจะจวดน้ำกันพี่น้องเอ้ย ตำมะฮุงสวดจานบักใหญ่
ถ้าเราคุยเหรอ
ปุ่นสนั่นหวั่นไหว
อย่างหอยน่ะฮึ เป็นมันเบ้าอย่างเดียวเลยน่ะ
เกิดเหตุสนั่นหวั่นไหวพี่น้อง น้องวี่กัดอันแพ้ว่า พูน กัดเขาก็หาย โอ้ย กินข้าวแบบสนั่นหวั่นไหวพี่น้องมื้อนี้ มือเด็กน้อยก็แบบนี้นะน้องพี่น้อง
ไม่ไฟ
มันนอกของหน้าห้าวกิน ปูสาดกินซุ่มเด็กน้อยหายสนั่น
อันนี้คือข้าวเช้าของปลาสร้างพี่น้องเอ้ย
หัว พ่อใหญ่จอยนะบอกกินน้ำโมดอกอยู่พุ่นแหละเพิ่นนะ
เดี๋ยวได้สิตีบักมี่ให้เด้อ
อืม
เฮ้ยมัน
ประสานคือบ่กินคำโตเบิ่งดู
มันหมูอยู่
กินโซ่ดู
พอถึงพี่น้อง บัวปลาสร้างบ่ได้กินข้าวเช้า
จะเลือกกามเนอะเอ้ย ใหญ่จัง
มันกัดสุดเบิดแห้งมันเราได้แบบนี้
เอามาบ่บ่บ่เพียงเพียงเอาเครื่องเมียนเครื่องเมียนเครื่องเมียนเด้อนี่เด้อนี่เด้อ
ที่หน่อไม้
หัวมาสอง
โอ้ยประสางใส่เลยกับแป้ง
พี่น้อง
อืม อื
อื
ม
ม
เอามีช้ามีช้า
มันหนีปลาสร้างพี่น้อง แซ่บๆพี่น้อง
อืม เท่าแล้วเท่าแล้ว
แซ่บแบบบุญเพียง
เมื่อเลย
เจ็บพ่อ
เพิ่นบ่มักปานใดดอกแนวนี้นะ
จะมาพ่อใหญ่ผู้ลูกอีไป
โฟกัสพี่น้องยำควบเขียบควบเขียบ มาหน่อยกินอยู่ดิบ บ่กินเด็กน้อยบ่กินจักคนเลย
ไปส่งแล้วเนาะ
ดีคือการกินแต่ผู้ใหญ่
นี่แม่ไปส่งให้
บอกมาไปมาดึงมา
เออ
มันได้ช่วย อืม
แค่หวง มันก็แซ่บ ไปผู้ให้พ่อใหญ่ผู้ส่งให้อย่างในควรให้
มาไปแล้วมาดึงออกมา เออไม่แต่ไม่แต่ดึงเลย
โฟกัสที่มือแต่ละคนพี่น้องเอ้ยก่อนจะลงตำมะหุงต้องจับกับแป้งก่อน
เดี๋ยวมึงเอากับแป้งกับซัมเบงลูกว่าสันกาวเมียวว่ะ
อ้าเหรอบ่
ห้องขับทีบขับแดน
เออเพิ่งไปบ่
ไป
เออเออเอออ่ะ
กาวเมียวว่าพังพังของฉัน มันเอากับแป้งได้ของฉันทำก็ก็คุณบนเบงลูก
มันหนังห้อง
หมอนั่นแน่เนาะเอามือกับไปไปหนีบกลับไปได้ออกมากกับไป
จนเพิ่นว่าอยู่บ่
เป็นผลไว้
ไปสิกลับลงไปอีกได้ขึ้นมานะเฮ้ยพอดีเขาอันมอบิ๊กไป กับน้องมามัก
เอาบัดหิวเขาพอดี
เออ มื้อหน้าไปใหม่เฮ้ย มื้อนี้นะคะไปแบบว่า
บอกเฮ้ย
น้องออนกับฟ้าวพี่น้อง ฮาก็เลย
มันจนมือเหลินเฮ้ยโคบนะวะจน
ไปไปมือหนาจะมาซ้อมหุงไปนั่งเนาะ
ฮาบ่ได้ลงบ่มีไผลงพี่น้องแม่น้องเดือนว่าสิลงก็มีไผลงนำแม่น้องเดือนก็เลยบ่ได้
เงิน ซ้อมหุงไป
หกหน่อยไปน
ลง
อืมบ่ว่าซื้อตกหน่อย
เอาเห็นเอาเจ้าวิธีเขาเนาะ
โอ้ยพาปรุงแล้วก็ใส่แอบไปแล้วก็เอามาหุงไปไปขยำเข้ากัน
ทับทับทับไว้แล้วก็ปรุงเอา
ไปกินข้าที่เนาะเฮ้ย
แล้วก็แล้วก็เฮาคลุกเอาแล้ว ำอืมกายหลบครัว
เพชรเพชรเฮ้ย
หลบครัวเขาจะตือ เขากินเด้
มาเพชรมาปูไหว
ไอ้ควร มันก็คลุกคลุกเอา
เปลี่ยนมุมพี่น้อง มุมได้กระแซ่พี่น้องเอ้ย ถ้าแม่กินกับปูโซ่ด้วยแม่
เปลี่ยนมาถึงนุ่มเสือบ่เฮ้ย
มาได้น้องต้อมมาที่ตำมะฮุงใส่กับแป้ง
ปลาโตหัวหอยบ่เฮ้ย
มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกับแป้งบ่เฮ้ยโซ่โต๊ะกับแป้งให้เบิ่งหน่อยกว่า
ยังเหลือ
พี่น้องปล
อื ม
เขาถึงไหมกูเด้
าโตปากแม่โนนาสิลมหัวคนละ
เขาไหมกูนะกูกิน
เอาเธอกับแป้งเธอหัวหอยบ่เฮ้ย
นี่นะนี่
ตีหู
ไข่มันเนาะบ้างแม่มาไกลๆดูแม่ อันนี้ไข่มันพี่น้อง
ทำไมนะคุณตีหูมันเน่าบ่
เรื่องกินสู่ตายนะเฮ้ย
ตัวพ่อหัวหอยพี่น้อง
กินทุกคนอะไรยังเลย เบิดทุกอย่าง
สงวนทุกอย่างมองสงวนสงวนสัตว์ มันก็มีเขตมัน ทางกว้างทางกว้างกับทางยาวน่ะสองร้อย ซาว
ความเลิกละท้อง
อืม
เอียงประมาณนี้แหละ เฮากะเฮากะว่าบ่เป็น
ทำไมน้องเพชร
ไปกินแซ่บๆมันกันพี่น้องเอ้ย ปาดงวกไปบัดนี้เกลี้ยงตับพี่น้องแม่น้องเดือนสิได้กินอยู่บ่ ว่าบ่เป็นเนาะพี่น้อง
กระสั่งตำเองบ่แซ่บเองแล้วก็ยากเนาะ
แต่ว่า
อันเด้อบ้านนี้ท่านไผอยากกินเด้อนะเพิ่นมาขายแต่ท่านไผมีเงิน
ตลาดเคลื่อนที่
จักแล้วคะแนนน่ะต้องขาย
บ่อนยังลูก ยกเปลี่ยนที่นั่ง
ไฟเพชรก็เอาเด้อเฮ้ย
ไปเพชรคือเรียกเลยเด้อเฮ้ย
กำลังกินข้าวมากินข้าวน้ำกัน โอ้ตลาดเคลื่อนที่มาค่าที่
เด้อคันไผบ่มีเสือนงเพิ่นขายฮะ เสียก็มี
เสือดำนะแม่
ราคาห้าร้อยบาทเอาเลย
บอสี่สิบห้าพันเสือดำ
เอออยากเบิ่งเด้
กินข้าวได้จังเบิ่ง
เด้นะเพิ่นให้เบิ่งพุ่นพุ่นพุ่นนะ ให้เรื่องเงินกินน่ะ
ตลาดเคลื่อนที่พี่น้องเอ้ยป้าดมีลูกศิษย์มีจาม
ไปถอนมาก่อนกระสิไก่ชิเบิดแดะ
มีกล้วยทอด กล้วยทอดมันทอดบ่น้องเดือนน้องเดือนลูกย้ำออกมา น้องเดือนอยากได้หยัง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อยากเอากล้วยทอด
ยายไปเบิ่งเงินแม่ดูในกระเป๋าน่ะเหลือเท่าไหร่
จะได้กล้วยทอดนั่นใช้ยังไงอันนี้
อย่าลูกให้เพิ่นเอาให้ลูก ข่อยเอาสองพันกล้วยอันหนึ่งมันอันหนึ่งให้น้องเดือนนี่ อย่างละอัน
จักมีเงิน
อันละพันบ่ เมื่อกี้นี่ลูกก็ไปซื้อเลยนะลูกจะซื้อยังเมื่อกี้นี่
เอาเอาไปหาพันหนึ่งละเอาเอาไป
แม่มีเงินอยู่บ่ ละสาวละสาวสร้างบ่เอาหา
ให้น้องแค้นผู้นะน้องแค้นหิวอยู่
จักอยู่ใส่โอ้ย
นั่นแม่เพิ่นยังนับเงิน มึงจะเอาเท่าไหร่เฮ้ยเงิน มึงจะเอาเท่าไหร่
คือจะเอาไปซื้อ
มายายเงินเบิดมือจะซื้อแล้วอีนี่
ซื้อพันกีบให้บักวี่จบหนูนาบ่ต้องกินไปเอากินโอวัลติน
จานเอาให้เพิ่นทุกของห้าหาพันนะ
นั่นนะ เอาให้อีบักอะไรนะอันละพันกีบนะอันหนึ่งนะ
ป้าดพี่น้อง ตลาดเคลื่อนที่มาค่าที
จับใส่ไม้ให้มันโลด
แค้นเอาให้เอ้ยแจนก็มันน้อยไง
อือ
เออ
อืม
ป้าดได้กินละกัดเขาแล้วได้กินขนมเว้ย
ต้นต้นพันธุ์มาจ่ายป่ะ
สองพันเขาจ่ายเลยได้
จบเลย ตัวนี้จะใจฮะนะ กินลูกศิษย์
เออต้องหาพันนะ
หาพันน่ะคอยจ่ายให้แล้วของใดนี่ของคอยหาพันเขาให้เราของใดนี่
มาละ ลูกศิษย์บ่ ไปเอา
ของไทยแบบ
ก็เบิดแต่เท่านั้นแต่ว่า
เบิดแล้ว ไปซื้อไปซื้อ ห้าพันเอาไปให้แล้วแล้วพันหนึ่งข่อยนั่น
ตัวอยากได้ยังเลย กล้วย
แต่ต้องสองพันก็จ่ายแล้วต้องพันกีบก็จ่ายแล้วก็เบิด
ถามละ แล้วก็สิโตทาเบิ่งเสื้อดำบัดนี้พี่น้องเอ้ย ทางนี้ง่วงมาทางนี้กระเบิดเดี๋ยวแม่น้องเลือกก็สิไปจับน้ำตำหมักหุ่งพี่น้องลาเลยพี่น้องคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนในเด้อจ้า น้องเดือนเอาข้าวมาส่งบัดนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องกับสบายดี